จัากมาแต่ใสไหลมาห้มกันจนล้นท่วมอีกแล้วน้อมเมืองอุบลข้าวดังจนจนเกิดอุทอกภะพยฝนตกจากฟ้าพ่อปานว่าบ่มีมองไปท่วมหน้าท่วมบ้านท่วมหอดหัวใจจนได้นางไ้น้าุลังคน น้ำท่วมบ้านไทยไหลมาสารคามร้อยเอ็ดเขายาโสโท,สทอนเสร็จเพราะฟังข่าวบ่ทันดนสุดท้ายปลายทางรับน้ำเต็ม,เต,มเต็มคือเมืองอุบลจักน้ำตาน้ำฝนสุดจะทนช้ำใจหลีคนถามข่าว จะคู่ความเป็นไปน้ำท่วมอดใส่อยูจ่ยจังไดกันน้ะตอนนี้สูเดอสูเด้อกำลังใจจากน้องจากพี่มาจะได้ก่อนีน่จะแมนแสนดีไก่ไก่ป,ใใใปันได้ก็มาน้ำท่วมฟ้าน้ำท่วมฟ้า เขาเลยนาเสียหายกเกิดเกอนน้ำตัวเมือนมองไปแค่หลังคาแต่ว่าน้ำใจคนไทยนั้นมีมากกว่าหลังไหลกันมาซับน้ำตาให้คนอุ